Clawsome Meowscles อันนี้เป็นสไตล์นะคะ เป็นสไตล์ของตัว Purradise Meowscles เพื่อนๆสามารถทำได้โดยการ หนึ่ง เติม Battle Pass ก่อนนะคะ แล้วก็ สอง จะต้องทำการปลดล็อกเพจหนึ่งให้หมดก่อน ก็คือจะต้องมีตัว Meowscles Purradise Meowscles ก่อน เสร็จแล้วก็มาปลดล็อกของข้างหน้าทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ พอปลดล็อกของข้างหน้าทั้งหมด ห้า ชิ้นทำเควสครบแล้วเนี่ย มันก็จะปลดสไตล์ให้อัตโนมัติเลยค่ะ และเพื่อนๆจะต้องเก็บก่อนที่จะมีการเปลี่ยนซีซั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนซีซั่นปุ๊บ จะไม่สามารถย้อนกลับมาเก็บของใน Battle Pass เก่าได้ เก็บได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น และถ้าไม่ได้เก็บเลยก็ถือว่าน่าเสียดายมาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดเติม Battle Pass แล้วอย่าลืมเก็บของรางวัลให้ครบนะคะ